สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
หาลิง
มื้อแลงพ้อกันครับ
<laughs> ลพบุรี
ตลาด หัวสนามบิน
ลพบุรีมีลิงบ่แม่นบ่
เครือสหพัฒน์ครับ
แม่น
อำเภอศรีราชา
แล้วก็ลิงก็สิมาหาเราเดะ
โอ้ยตัวเดียวนี่ก็เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
ลิง ลิงลุงอืม
ว้าว
ลิงพ่อลุง
พ่อลุงจะมาขนของ
ลุงสิมาขนเอาลิง
โอ้
พี่น้องมากันหลายๆเด้อครับมื้อนี้ มื้อที่สอง
เอา
ของชลบุรี
เอารถสไลด์มาขนลิง
มื้ออื่นพ้อกันอยู่ตลาดกิจสารังสิตครับ
มีน้ำกินบ่มีแต่นมเอาบ่หมอน
น่ารักด้วย
มันมีแต่นมเอาบ่
เออติดกิฟเลยสวยแล้วไม่ต้องทำอะไร
รอบนี้มาสามมื้อครับ
ตั้งอยู่ที่
ชลบุรีสอง แล้วก็กรุงเทพหนึ่ง
มาหน่อย
มาหน่อยเดี๋ยวมันต้องมันต้องมีมาอีกใหม่รอบหนึ่ง
ตอนใด
ช่วงปลายเดือน
ช่วงปลายๆเลยก่อนจะปิดฤดูกาล
ดอกสุดท้าย
ฝากพี่น้องครับ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่แปด เก้า สิบ มิถุนายนครับ วันละร้อยเก้าบาทเหมาสามมื้อครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า
ว้าว
พบกับพี่หม่ำจกมก
มามามา
สุดยอดสัมผัสกับความฮา
ลุงหม่ำ
ลุงหม่ำ
อุ้งอิงไปพอลุงหม่ำได้เว้าสามประโยค
เพิ่นสิมาลำให้ฟังบ่
เบิดรายการ
เอ้อเพิ่นสิมาลำให้ฟังบ่ น่าจะมีอยู่เนาะ
มื้อนั้นมื้อนั้นไปออกรายการ
อืม
หานาที
ได้เว้าหานาทีหนึ่ง
บ่ถึงหานาทีจ้อย
นั่นน่ะแล้วบอกเบิด
อุ้งอิงบ่อุ้งอิงเว้าจ้าจ้าเบิดแล้วจบรายการแล้วหืม
หน่อยๆเติมน้ำเหรอ เดี๋ยวจักหน่อยสิได้ออกไปแล้วครับ
หยอดยาแล้วหยอดน้ำไก่บ่อันนั้นพ่อเอกตัวนั้น
เพิ่นบอกให้ซื้อดอกคำฝอยมาต้ม
ดอยคำ
ดอกค่ะซื้ออยู่ไสล่ะ
บ่รู้มันอยู่มันมันเป็นจั่งใดบ่รู้
มันเพิ่นเพิ่นเขาเฮ็ดแห้งมาให้เราไปต้มคือชา
แม่น
ชาดอกคำฝอย
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อดอกคำฝอยมาต้ม
กินแล้วมันสิบ่ได้ฝอยเขา
มันสิ มันสิลดความดันมัน
เฮ็ดจั่งใดหามันฝอยกว่าเก่าพระเอกสิได้นอนติ
แม่หน่อยแว่นตาไปใส่นี่ แว่นตาไปใส่
แว่นตาบ่มีแล้ว
คู่เจ้าระเบียบ
แว่นตาจักไปไสเสีย
ก็ใส่แว่นตาขึ้นสิเป็นบุคลิกใหม่เด้สิหายเด้บัดนี้
นี่บ่ใส่ก็ให้ได้อย่าเก่ง
นี่ล่ะคู่อันอิหยังก่อเขาเอิ้นคู่อิหยังก่อในหนังหนังอะ
ผู้ไหวผู้ไหวใจร้าย
คู่เจ้าระเบียบ
แล้วไม่แต่
เวลาพูดแล้ว
อิหยังล่ะ อิหยังตีกันนะ
พ่อไพโรจน์
พวก
เอา
สี่
มาแต่ไสอีกสิมา
หวยขวด
<laughs> ครูเจ้าระเบียบ
ขึ้นรถ
ขวดเวลา
ขึ้นรถ
ครูเจ้าระเบียบ
ขึ้นรถเลย
วนทาง
เด็กชายเอกวัตร
ทางในพุ่น
เดี๋ยวก็โดน
ที่ตัว
ไม่เรียวเลย
สีคำ
เออนะ
เต็ม
เธออย่ายากนะ
เธออย่ายากนะเธออย่าว่ายากนะ
ครูเจ้าระเบียบ
ไม่ไม่เอียงหรอก
เอา แมวมาแต่ใจ
ไม่แง่สวมเขาบอก
เมื่อเช้า
วอ
พี่หมอนสั่งหมูปิ้งมากิน
อยู่นี่ดีอยู่สั่งแก๊บได้สั่ง
เอา มีเหรอ
สั่งไลน์แมนได้
อ้าวมาถึงเลยบอก
เอา
ของอร่อย
บรู้
ก็สั่งได้อยู่ใกล้ๆเลยโลสองโลสามโล
เออโอ้โห
มีทุกอย่าง
กิน
กินแซ่บนอนกวนโกโกกเลย
อ้าว
กิน ใช่ค่ะ มีแก๊ป
เนี่ย
ครับมื้อแลงครับพี่น้อง
เมื่อเช้ากินโจ๊ก กินหมูปิ้ง โอ
อย่าลื้มครับ
ย
ตลาดหัวสนามบินเครือ
พุงกลางเลย
พ่อกินขนมปัง
สหพัฒน์ ตำบลบึง
กินดึง
กาแฟตรง
อำเภอศรีราชาครับ ชลบุรีอีกมื้อหนึ่งครับ
เฉพาะขนมปังที่เราห่อที่เราเอามาจากเต็นท์ก็เต็มรถเลยเดี๋ยวต้อง ยกถือกลับเข้าไปเหมือนเดิม
กินยังไงหมดกินยังไงหมด หมด
พอนนท์ไปแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เมื่อกี้นี่ทีมงานอันนั้นอิหยังเกาะเจ็ดประจันบ้านเพิ่นเพิ่นก็เซาอยู่ข้างๆนี่
เก็บประจำบ้าน เต็มเลย
ได้ยิน <laughs> ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าอยู่
เปิดประตูห้องออกมา
ป๋าได้ยินอยู่ เปิดประตูออกมาได้ยินเสียง เพื่อนเอารถตู้มา
เพิ่น
แม่
น่าจะรถตู้แล้วเพิ่นมาหลายคน
รถตู้เกียร์สีดำกับ
สีดำแบบเอาผ่านหรือเปล่า หรือว่า
ไม่รถเกียร์ยี่ห้อเกียร์ แล้วก็ คันที่ขาวอีกคัน เขาเกษียณแล้วเนาะเขา ข้าราชการเกษียณเนาะใช่ไหมราชการ
เขาซิลซิลแล้วค่ะใช่
อืมเขาก็ไป
เพิ่น เพิ่นว่าสิตามไปฮอดลพบุรีพู้นเดะ
เที่ยวกัน
โอ้ย
มื้ออื่นอยู่กินช้าแล้วก็
งานการกุศลเด้ลพบุรี สิไปเบิ่งลิง
แล้วก็ไปลพบุรีต่อ
เห็นแล้วนี่ไม่ต้องไปหรอก สิไปเบิ่งลิง เลี้ยงตัวจีลิงบอก
อืม
ครับฝากพี่น้องครับไล่หนาวันที่แปด เก้า สิบ มิถุนายนนี้นะครับ วันละหนึ่งร้อยเก้าบาท สามมื้อสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
มี เตยด่างเตยชื่ออะไร
พบและสัมผัส
เตยด่าง
ความฮา
ใช่มันเหมือนใบเตย
จาก
พูดปั๊บ
พี่หม่ำจ๊กมก
ถ่ายรูปมันก็สวย
สุดยอดตลกของเมืองไทยครับ
ใหญ่ อืม
ใช่ไหมก็ไม่ได้
มื้อนี้พ่อนนท์ก็ออกไปหน้างานแล้ว พักอยู่หม้องเดียวกันล่ะครับ
แล้วมันหอมเหมือนใบเตย ไม่ มันกลิ่นมันไม่เหมือนใบเตยนะพ่อ
มี
มันบ่แม่นใบเตยเดะนั่น
มันชื่อเตยด่างเฉย
มันคือเตยแต่มันเป็นแบบรุ่นด่าง
ๆอืม
แต่
จริง
ไม่ไม่เหมือนเลย อ้ออะอ้ออ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อน้อย
ได้ยินแต่เสียงครูเจ้าระเบียบอยู่ข้างในครับ
เจ้าระเบียบ เด็กชายเอกวัตร
กู
สีขาว
หนัง หนังสมัยก่อนครูไหวใจร้ายกับอะไรนะ
ผู้ไหวใจร้าย
แล้วครูระเบียบอีกปะ มีดิ
อืม
เด็กน้อยย้านขนาดใด
สวสองห้องหกอะไรทุกอย่าง บอกชื่อเรื่องมา
รู้เลย เรียนมแปด
ปิดปิดฝาท้ายเนี่ย
อ๋อ
มอนอีกปิดฝาท้ายลง
เอาขึ้นหมดเลยบอกเมื่อไรเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยเก็บปิดก่อนก็ได้ เหลืออยู่หน่อยเดียวตัวนั้นเอาไว้หน้ารถได้
ตุ่ม
นี่ เอาเลขนี้
เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ตัวนั้น บ่ต้องใส่ท้ายดอก
เวลาเย็นนี้
ของเริ่มเต็มแล้วครับ
เอาไปซื้อกรอบใหม่มาใส่
เต็มบ่
ข้างตัว ซื้อกรอบอันนี้มา
มามื้อเดียวของเต็มแล้วครับ ได้ข่าวว่าพ่ออาชิตะ
แต่รถพระเอกอะ
ได้ข่าวว่าพ่ออาชิตะสิมาอยู่
พอจิตตะต้องมาขนแล้วแหละ เพราะอยู่บนคันนู้นอีก
แม่นมีในรถเก๋งก็มีครับ
วันนี้เราจะไปขายเสื้อ
รถเก๋งพ่อไพโรจน์
หน้างาน
มื้อนี้มีเสื้ออิหยังบอกเพิ่นแหน่
มีเสือน้องอุ๋งอิงจ้าตัวละสามร้อยยี่สิบบาท ขายหน้างานนะคะ มีสีม่วงกับสีฟ้ามากันเยอะๆนะคะ
ครับ ซื้อเสื้อครับมันก็สิได้ลายเซ็นนำครับ
แม่นจ้าเพราะว่าน้องมาขายอีก
ครับ
ฮะ
อืม
เอามีดปาดออกติล่ะ
ได้ละมี มักอยากไปแก่ไหน
เดี๋ยวเตรียมตัวไปงานแล้วครับ
ตรงนี้ก็มีคนมาดูเยอะเลยเมื่อวานป่ะ
มื้อคืนนี้สุดยอดเลยครับ
มา ทั้งคนเต็มทั้ง
เต็มอาญะเลยครับ ฮอดตีสี่ก็ยังเต็มคือเก่าครับ
ทั้งคนมารอทั้งคน มาดูมางานกลางคืนเต็ม
ฝากพี่น้องครับ มื้อแลง ตลาดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์ ตำบลบึงศรีราชาครับ ทีมงานรถตู้ก็ พักผ่อนเต็มที่ครับ มื้อแลง พร้อม มอบความบันเทิง ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางจังหวัดชลบุรีอีกมื้อหนึ่งครับ
ใช่
ออกจากมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นพี่น้องในกรุงเทพครับ
พอ
ตลาดกินซ่ารังสิตครับ
ได้ของ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
แค่เลย
ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีครับ